บทวิเคราะห์และแนวโน้มราคาทองประจำวันพุธที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาทองคำหลังจากลงไปทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก เหรียญ แล้วสามารถรับแรงขายไว้ได้ โดยราคาลงมา ห้า ลูกคลื่น ทำ Double Bottom Pattern แล้วเกิดการเด้งกลับขึ้นมา ดังนั้นวันนี้จึงมองว่าราคาทองคำจะ sideway up หากสามารถผ่านแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญ แนะนำนักลงทุนในช่วงนี้บริหารพอร์ตการลงทุนดีๆ เนื่องจากทองคำเป็นช่วงของการ sideway เพื่อรอเลือกทาง ดังนั้นหากราคาลงก็ให้ซื้อ หากราคาขึ้นก็ให้ขาย ทำกำไรเล่นรอบไปก่อน จุดทำกำไรตามแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ ส่วนจุดตัดขาดทุน ฝั่งซื้อ buy คือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ ฝั่งขาย sell คือ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ แนวรับแนวต้านในวันนี้คือ แนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ และ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญ ส่วนแนวต้าน แนวต้านคือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ และ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ บทวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองประจำวันนี้โดย อาจารย์เฮียยุทธ จากเพจ The Search เทรดทอง โดยเจ้าของร้านทอง ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ